โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ <laughs> สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Dog Run สาม ดี วู้ฮู้ เอาล่ะตอนนี้เรากลายเป็นน้องหมา น่ารักมากๆเลยแต่แบบ กลิ่นค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องพาน้องหมาไปอาบน้ำก่อน มาแล้ว แต่แบบว่าถ้าเราถ้าเราไม่อาบน้ำมันจะเป็นยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต้องลองดูหน่อย ปกติแล้วน้องหมาเขาไม่ชอบอาบน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นต้องลองดูแล้วว่าถ้าไม่อาบน้ำเลยจะเป็นแบบไหน กลายเป็นน้องหมาหนูไปซะแล้วเออหือเออหือว่าแล้วเชียวว่ามันจะต้องไม่ผ่าน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ สงสารน้องหมาเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเราจะต้องพานางนะคะ ไปอาบน้ำนั่นเอง มาแล้วจ้าดูเหมือนว่าข้างหน้ามันจะมีสิ่งกีดขวางด้วยนะคะ ว้าวมีน้องหมาตามมาด้วย หลังจากที่เราเก็บไอเทมเหล่านี้ไปแล้วนะคะ ก็จะมีน้องหมาหนุ่มน้อยตามมา เก็บรองเท้า เก็บกุญแจ เราสามารถขึ้นไปชั้นบนได้แล้ว ในที่สุด ฉันก็กลายเป็นน้องหมาแสนสวย ได้ขึ้นแทนกับเขาสักที เอ้ยดูนั่นสิ ดูน้องหมาตัวนั้นสิ หน้าตาดีจังเลยนะเธอ <laughs> นี่เรากลายเป็นน้องหมาไปแล้วเหรอคะเนี่ย เอาล่ะตอนนี้เราจะต้อง อือหือ ต้องหลบ เอา หลบไม่พ้นหรอ อันนั้นมันเป็น เป็นอะไรอะพายุหิมะ หรือว่าพายุฝน เมื่อกี้ดูไม่ทันน่ะ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถถ่ายรูปนะคะ ลง อินสตาแกรม ได้แล้ว โอ้โห สุดยอดเลย น่ารักมากๆ ถ่ายรูปออกมาขึ้นน่าดู สวยมากเลยจ้า เอาล่ะ เราขึ้นแท่นไปได้แล้วนะคะ ในที่สุดฉันก็ขึ้นมาได้อีกแล้วค่ะ น้องหมาดูท่าทางจะชื่อว่าเชอรี่นะคะเนี่ยใส่เสื้อผ้ารูปเชอรี่มาด้วย ตอนนี้เราสามารถปลดล็อกอันนี้มาได้ใหม่ น่าจะเป็นน้องหมาตัวใหม่นะคะทุกคน มาเลยจ้า ตอนนี้ โอ้ นี่เราอยู่กันใน bonus level งั้นเหรอ มาแล้ว ต้องหลบ หลบเมฆฝน เอ้า หลบไม่พ้นน่ะ เมื่อกี้เราสามารถเก็บรองเท้ามาได้แต่แบบว่า กลายเป็นว่าเราเก็บผมที่มันเลอะโคลน โดนตัดหน้า แต่แบบว่าไม่เป็นไรนะคะ ยังมีเลเวลต่อไป เอาดูนี่สิ ดูเหมือนว่าเราจะสามารถปลดล็อกอะไรมาได้บางอย่างนะคะ เป็น Wonder Woman งั้นเหรอ ถ้าแบบนี้ก็ดีเลยสิ นี่ไง เราสามารถปลดล็อกชุดของ Wonder Woman มาได้ แบบกดครั้งเดียวเราได้เลยอะสุดยอดมากเลยทุกคน แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เอาล่ะดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะสามารถใส่ชุด Wonder ได้หรือเปล่า อันนี้เป็นน้องหมาแต่ละตัวนะคะที่เราสามารถนำไปใช้เล่นได้ ตอนนี้เรา unlock Wonder มาได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเอาเซตนี้นะคะ ไปเล่นนั่นเอง ดูสิว่าคราวนี้เราจะสามารถแต่งตัวเป็น Wonder น้องหมาได้หรือเปล่า ฮึบ เก็บกุญแจ มีชายหนุ่ม เอาไม่ใช่สิ มีน้องหมา มีน้องหมาชายหนุ่ม เอ๊ะ เรียกว่าอะไรดี <laughs> เอาล่ะ ขึ้นไปได้ไหมอือหืออือหือโดนตัดหน้า น่าเสียดายเหลือเกิน แต่แบบว่าไม่เป็นไรนะคะ ยังมีเลเวลต่อไปที่เราสามารถจะขึ้นไปได้นั่นเอง ไปต่อกันดีกว่าค่ะ ดูสิเจ้าน้องหมาข้างหลังนี่ก็แหมบูลลี่เหลือเกิน แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราสู้อยู่แล้ว มา เก็บ เก็บให้เรียบร้อย นี่ ในวงการหมาก็มีการบูลลี่กันด้วยเหรอเนี่ย แย่จังเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอย่าทำมาเลยนะจ๊ะ ฮึบ เอาล่ะ ตอนนี้เราสามารถถ่ายรูปลง อินสตาแกรม ได้แล้วนะคะ สุดยอดมาก โอ้โห ว้าว perfect มากๆเลย น้องหมาไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นแท่นไปแล้ว เรียบร้อย ดูสิ เจ้าหมา Wonder Woman อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์อะไรเอ่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่รู้ว่าเจ้าหมาตัวนี้เป็นพันธุ์อะไร อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะ เอ้า อันนี้เราสามารถเข้าไปอยู่ใน bonus level ได้ด้วยอะ ดูสิมีหมาขี้อิจฉาด้วยอะ <laughs> มีหมาขี้อิจฉาด้วย ฮึบ วิอาหารเยอะมากเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเก็บอาหารก่อน ข้างหน้ามีขนมปัง ไม่ใช่ขนมปังสิ คืออะไรก็ไม่รู้ทาโก้ ฮึบ มีแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บ เก็บกินให้หมด นี่ของชอบของน้องหมา อร่อยมาก เก็บกระดูก อร่อยสุดๆ อื้อหือ อื้อหือ ในที่สุดฉันก็สามารถขึ้นมาบนแท่นแห่งชัยชนะได้แล้ว เอาละจ้า ไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะ เลเวลนี้เราจะสามารถเก็บได้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะมันมี unlock มาด้วย น่าจะเป็นรอตไวเลอร์นะคะ เนี่ยพันเนี้ย น่ารักมากๆเลย เอาล่ะไปกันต่อ เราสามารถซื้ออะไรได้บ้างไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มีที่ shop มีการเปิด bonus level มานะคะ แล้วก็ โอ้ เราสามารถเอากระดูกนะคะ มาซื้อตรงนี้ได้ แอบแพงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่เราเปิดมาได้ก็จะมีน้องหมา เอานี่ไงเขามีชื่อบอกนะคะ Golden Retriever นั่นเองตัวนี้นะ น่ารักมากๆเลย ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย เขาบอกชื่อว่าอากิตะนะคะ น่าจะเป็นสายพันธุ์ของประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คนไหนรักน้องหมารู้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะจ๊ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราจะต้องเก็บ เก็บให้หมดเลย อือหือ วันเดอร์มาแล้ว เอ้า โอ้โห โดนโคลนเข้าไปเต็มๆเลยอะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหลบ เก็บกุญแจ นี่ สามารถปลดล็อกได้แน่นอนเลยอะคราวนี้ นี่ น้องหมา Wonder Woman ขึ้นไปแล้วจ้า วู้ฮู้ ปู๊ปู๊โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ วันนี้เราสามารถปลดล็อกอะไรอ่ะ มันมีกล่อง โอ้ my god ดูสิ อันนี้มันเป็นชุด costume อันใหม่ทุกคน น่ารักมากเลย โอ้โห ดวงดีขนาดไหนเนี่ยสามารถปลดล็อกได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไปต่อ มาขอเปลี่ยนชุดนิดนึง ชุดใหม่เลยก็แล้วกัน นี่ชุด costume อะไรเนี่ย บนหัวน่าจะเป็นอะไรอะ <laughs> องุ่นเหรอ น่ารักมากอะมาต่อเลยจ้ะ ฮึบนี่ อาบน้ำใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย โอ้โห มีแสงสว่างเฉิดฉายมาก ระหว่างทางก็จะมีน้องหมาพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ ดุมากๆเลยอะอื้อหือโดนเก็บไปแล้ว ไม่เป็นไร มาต่อ ขึ้นได้หรือเปล่าอื้อหือโดนดัก โดนดักข้างหน้า ขึ้นไปไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นดาเมเชียนนะคะ มาต่อที่ bonus level กันดีกว่าจ้า เราจะต้องเก็บให้หมด นี่ นี่ ได้แล้ว มาแล้ว นี่ เอาอันไหนดี อันนี้ก็แล้วกันตรงกลาง แล้วก็เก็บกุญแจอื้อหือน้องหมา น้องหมาขัดจังหวะข้างทาง ระหว่างทาง เออเออหือเออหือทำไมมันเยอะเหลือเกิน ขอถ่ายรูปสักนิดนึง ชึบ อือหือแชะโอ้โห <laughs> เริ่มชำนาญการเป็นหมา มาแล้วจ้ะ เฮ้ย รอบๆตัวน่าจะเป็นยุงนะคะทุกคน โอ้โห โดนยุงกัด แล้วก็มีแมลงวันด้วยอ่ะ น่าสงสารจังเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เลี้ยงน้องหมาก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะจ๊ะ อาบน้ำแปรงฟัน ให้อาหารให้ครบสามมื้อนะ แล้วก็พาไปนอน เล่านิทานให้เขาฟังด้วยนะ จะดีมากเลย นี่ มาแล้ว หมาตัวใหม่ อันนี้ดามิเชียนนะทุกคน ไปกันต่อ อือหือ โคลนระหว่างทาง อุ้ยมันหลบไม่พ้นน่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บน้องหมา boyfriend นี่ไงได้ชื่อแล้ว น้องหมา boyfriend ฮึบ ฮึบ อือหืออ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 ือโอ้ยเก็บไม่ได้ เออทำไงดี นี่ได้แล้ว เออเออมี boyfriend มาช่วย นี่ไปเลยจ้า ได้แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะสามารถขึ้นไปด้านบนได้หรือเปล่านะโถ โดนขัดจังหวะจนได้ อ่าไม่เป็นไร โอ้โห มี item มาใหม่ด้วยนะคะ เป็นน้องหมาใส่ชุดเชียร์ลีดเดอร์ แต่แบบว่าเดี๋ยวขอเดินไปต่อ ชุดนี้ก็แบบน่ารักดีอยู่แล้วนะ เหมือนชุดเดินพาเหรด <laughs> มีหัวสูงๆ มีหัวสูงๆ เป็นรูปองุ่น ไปต่อ นี่ นี่อาบน้ำนี่ใส่เสื้อผ้า ใส่อ c เซสซอรี่ ใส่หมวก ใส่หัว ใส่ให้หมด เก็บกุญแจ ถ่ายรูป นี่มาแล้ว ขอฉันสวยหน่อยนะจ๊ะแชะ ไปกันต่อ <laughs> เอาล่ะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้โธ่ โดนขัดจังหวะ โอ้โห นี่เราเดินทางมาถึงเลเวลที่ สิบสี่ แล้วนะทุกคน มา ไปต่อ ขอเปลี่ยนกลับเป็น Wonder ก็แล้วกัน ชอบ ชอบมากเลยหมาแข็งแรง ถ่ายรูปมายิ้มแฉ่งสวยงาม อือหือ โดน โดนเมฆฝน เฮ้ย หลบไม่พ้นน่ะ ไม่เป็นไร เออหือ โอ้โห โดน โดนเมฆฝนอีกแล้ว เฮ้ย ต่อ คราวนี้ขึ้นไม่ได้แน่นอน นั่นไง ว่าแล้วเชียว น่าสงสาร เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีชุด costume ของเจ้าหญิงเหรอ เจ้าหญิงอะไร เอ้า แล้วนี่เปิดได้เฉย โอ้โห อะไรจะโชคดีปานนั้น ว้าว มี skin มาใหม่นะคะ น่าจะเป็น skin ของของใครนะ ที่เขาชอบใส่ชุดชุดดาเมเชียนอะจำชื่อไม่ได้อะทุกคน คนนี้ที่ชอบถักเสื้อผ้า ชอบทำเสื้อผ้า อยู่ในดิสนีย์นี่แหละจำไม่ได้ทุกคนชื่ออะไร <laughs> คูเอล่า เออ กว่าจะนึกออก เอาละไปกันต่อ นี่เราใส่ชุดของคูเอล่า ตอนนี้เขากำลังดังด้วยนะ ผมสองสีขาวดำ นี่เอาละหมา boyfriend ช่วยเราแล้ว ฮึบเออเออหลบ เก็บกระดูก ขึ้นไป มาแล้ว นี่ ได้แล้วจ้า เมื่อกี้นี้เราน่าจะสามารถเปิดชุดอะไรนะ เจ้าหญิงฟิโอนาในเรื่องของเช็คนี่ไง เป็นเจ้าหญิงฟิโอนาจริงๆทุกคน costume ฟิโอนาแต่ว่าเราจะสามารถเปิดได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องเก็บกระดูกให้ได้เยอะๆนะคะ ฮึบ ไปแล้ว น้องหมา boyfriend มา เอ้ยเอ้ยหลบ อือหือหลบไม่พ้น หลบไม่พ้นน่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องเก็บรองเท้า เก็บทรงผม เก็บให้ได้เยอะๆ นี่หมา boyfriend ช่วยเราไว้ ยึบ เออเออเออต้องหลบหลบอืหลบไม่พ้นน่ะทุกคนน่าเสียดาย ถ่ายรูปสักนิดนึง อย่างสวย beautiful มากเลยจ้ะ ตอนนี้เราสามารถเก็บกุญแจมาได้แล้วนะคะ แต่คงไปไม่ถึงเส้นชัยแน่นอน แต่ที่แน่ๆนะคะ เราสามารถ unlock กล่องสมบัติได้แน่นอนเลยอะดูสิชุดของเจ้าหญิงฟิโอนานะคะ แต่แบบว่าเงินไม่พออะมัน unlock ไม่ได้ ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงฟิโอนานะคลับคล้ายคลับคลาวว่าเราจะต้องใช้กระดูกถึง สองพันห้าร้อย เลยนะเฮ้ย ได้อีกแล้ว โอ้โห เป็น new skin อันนี้เป็นเหมือนกับยังกี้หรือเปล่า มีปีกด้วยอ่ะ มีแบบเป็นหมวกนะคะ เอาละเราสามารถใช้ชุดนี้ได้แน่นอน แถมตอนนี้เราอยู่ใน bonus level อีกต่างหาก ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราสามารถเก็บกระดูกไปได้เยอะๆ มีโอกาสที่จะเปิดเอิมชุดชุด costume ของฟริโอนาได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องเก็บให้ได้ค่อนข้างแบบเยอะเหมือนกันนะ ประมาณ สองร้อย กว่ากระดูกแน่ เอา เอาละไปต่อ นี่มาแล้วเออหือ โอ้โห หลบไม่พ้นน่ะ ไปต่อไปต่อ อือขี้โคลนมาแล้ว ขึ้นไปชั้นบน นี่เปิดได้ คราวนี้วิ่งฉลุย วิ่งฉลุย หลบ เก็บกระดูก อือหือ น่าเสียดาย ไม่ได้สองร้อยอ่ะ เหลือขาดนิดเดียว เหลือขาดยี่สิบ อือหือ เอาล่ะ เพราะเช้าเราจะต้องไปเล่นอีกหนึ่งตา สิบเอ็ด แล้วหรอ มาเร็วมากเลยอ่ะ ไปกันต่อดีกว่านะคะ เพราะว่าพี่ฝนอยากเก็บอ่ะ อยากเก็บได้เป็นชุดของฟรีโอนานี่ไง สองพันห้าร้อย นะคะ อีกนิดเดียวเอง มา ไปต่ออีกหนึ่งรอบ สู้ๆ เจ้าน้องหมา ไปต่อ ฮึบ บู เอา ไปต่อ ไปต่อเร็ว เก็บปีก เก็บปีก นี่ไงได้แล้ว แป๊บเดียว ได้แล้ว หมวก อื้อหือ ขาดหมวก ได้แล้วจ้ะ ฮึบ รองเท้าหวีผมนิดนึง มี boyfriend คอยช่วยเรา ไปต่อไปต่อเฮ้ยไม่สามารถขึ้นไปบนชั้นชั้นบนสุดได้นะคะ แต่แบบว่าตอนนี้ก็คุ้มนะ เพราะเราสามารถเปิดชุดของฟิโอนาได้แล้วทุกคนอุ้ยอันนี้เป็นชุดของฮันนี่ควินเหรอ เดี๋ยวขอไปเปิดชุดฟิโอนาก่อน นี่ไงมาแล้ว ขนมผิงก็มา มา ไปกันต่อเลยจ้า โอ้โห หมวกมา นี่อะไรอ่ะ หัวเหรอ เอาเก็บไม่ทัน โถน่าเสียดาย <laughs> ได้แล้วขนมผิงมาแล้ว ฮึบ โอ้โห หลบ หลบ รองเท้าไม่มี นี่ไงผม ผมมาแล้ว ชุดมาแล้ว กระดูกมาแล้ว จะรอดไหมนี่ เอารอดอยู่ได้อยู่ เดี๋ยวขอเก็บหัวหน่อย เก็บหัวเข้าไป ได้แล้วชุดมาแล้ว ผมมาแล้ว ตัวมาแล้ว กระดูกมาแล้ว ถ่ายรูป เรียบร้อย เย้ ในที่สุดเราก็สามารถเปิดชุด costume ของเจ้าหญิงฟิโอนาได้แล้วจ้าทุกคนสำหรับวันนี้เจ้าหญิงฟิโอนาด็อกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า แหมอยากได้ฮันนี่ควีนเหมือนกันนะเนี่ย